สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอและ ประดิษฐ์อุปกรณ์สำหรับพกพา ไปในที่สาธารณะสำหรับ เปิดปิดลิฟต์เพื่อ save ตัวเอง ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานและก็ประยุกต์อุปกรณ์ต่างๆที่เรามีตามที่เห็นในคลิปนะครับ ตามที่เห็นในคลิปก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆก็จะมี คีม ตัดสายไฟ คัตเตอร์ ไฟแช็ก เทปพันสาย สายไฟ แล้วก็ไฟแช็กหนึ่งด้าม ขั้นตอนก็จะทำตามที่ผมกำลัง แนะนำวิธีการติดตั้งดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อเรา เอาสายไฟมาวัดขนาดของไฟแช็ก แล้วก็ ปอกสายให้เอาแต่ทองแดงในส่วนที่ พอดี เมื่อเราปอกสายไฟ ทั้งสองด้าน เพื่อที่จะเอาทองแดงภายใน ให้เปิดขึ้นมา เราก็จะปอกเอาเปลือกออก เมื่อเรา ปอกออกเรียบร้อยแล้วเราก็จะวัดหรือดัดให้มันได้ ขนาดเท่ากันแล้วเราก็ใช้ คีมตัดสายไฟตัด ต่อไปเราก็จะตัดเอาสายไฟ ให้ พอดีกับขนาดไฟแช็ก เมื่อเราตัดสายไฟ ให้ได้ตามรูปตามที่เห็นในคลิป ต่อไปเราก็จะเอามาประกบเข้ากับไฟแช็กแล้วก็จัดให้เข้ารูป และเราสามารถที่จะ ปรับให้มันได้ระดับที่พอดี ไม่ต้อง ติดมากหรือไกลมากไป เวลาเราเปิดไฟหรือจุดไฟแช็ก มันจะได้ไม่ไปโดน ส่วนที่เป็น พลาสติกของ สายไฟจะได้ไม่มีการไหม้ เมื่อเรา ทำการจัดให้เข้ารูปแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาเทปพันสาย มาพันให้เข้า ติดให้เป็นรูปแบบเดียวกัน
We can run away from here, from everything that we hold dear. Will you take my hand now? You're the missing piece I found. There's no one else, no one around. A shining Beacon leading me to freedom. I feel like I'm dreaming, dreaming. We can take our time, we've got forever. We were broken by design, but it's worth the effort. I won't leave you behind. Will you stay by my side? Will you take my hand now? You're the missing piece I found. There's no one else, no one around. A shining beacon leading me to freedom. I feel like I'm dreaming, dreaming.